นี่ มะม่วงร่วงค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เขาแก่แล้วเขาร่วงเองนะคะ นี่ หมาจรเขาก็มาอาศัยพื้นที่ในสวนของคุณครูอยู่นะคะ นี่ ตัวใหญ่ๆน่ากลัวนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่สวนค่ะ กับกิจกรรมที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็มีกิจกรรมหลายอย่างที่จะต้องมาบริหารจัดการ อันดับแรกเดี๋ยวคุณครูก็จะชวนเพื่อนๆไปสำรวจก่อนนะคะ ว่าบริเวณรอบๆสวนนั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ครูก็ เข้ามาในสวนเพื่อจะมาดูผลผลิตค่ะ ว่าในสวนนั้นยังมีมะม่วงร่วงให้คุณครูเก็บเอาไปกวนได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าบริเวณที่คุณครูจะพาเพื่อนๆไปดูนั้นจะเจออะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวคุณครูก็คงจะต้องไปเก็บเศษต่างๆที่ทิ้งเอาไว้ เราก็จะต้องเอามาเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย เราตัดเอาไว้วันนั้นมาตัดกิ่งไม้กับลูก เราก็มีเวลาน้อย การเคลียร์ก็ยังไม่ค่อยเสร็จสิ้น คุณครูก็เลยจะต้องมา เก็บงำต่อเพื่อให้เรียบร้อยต้อนรับฤดูฝนค่ะ เราไปดูกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไร นี่ หมาจรเขาก็มาอาศัยพื้นที่ในสวนของคุณครูอยู่นะคะ นี่ ตัวใหญ่ๆน่ากลัวนะคะเนี่ย เขาไม่รู้จักเจ้าของใช่ไหมเนี่ย นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นต้นเต่ารังค่ะ นี่เมื่อวันอาทิตย์ที่แล้ว ตรงนี้จะค่อนข้างรกมากเลยนะคะ ก็จะมีต้นไม้ใบหญ้าขึ้นระเกะระกะต้อนรับฤดูฝนค่ะ คุณครูกับลูกก็เลยมาบริหารจัดการเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ตอนนี้ลำต้นสะอาด เห็นไหมคะนี่ เรากำจัดเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเกลี้ยงสะอาดตาไปเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ลูกตัดแต่งกิ่งให้เขาโปร่งนะคะเนี่ย แล้วเราก็กำจัดกิ่งไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ ก็ทำได้เท่าที่กำลังจะทำได้ในช่วง เสาร์อาทิตย์นะคะเพื่อนๆไอ้ตรงนี้เรามีโปรแกรมค่ะ ตรงนี้เรามีโปรแกรมว่าเราจะทำอะไร ก็คงอีกไม่นานนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่า ครอบครัวครูจะมีส่วนนี้ ขึ้นมาเพื่อจะได้ให้เพื่อนๆได้มาร่วมพักผ่อนด้วยกันนะคะ วิ่งกันสนุกเลยนะคะเนี่ย เดินพาเหรดกันไปเลย มะม่วงร่วงค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เขาแก่แล้วเขาร่วงเองนะคะ นี่จาก ต้นเหล่านี้ค่ะนี่อันนี้มะม่วงแก้ว มะม่วงแก้ว ที่ร่วงๆนะคะ แล้วคุณครูก็เอาไป ทำเป็นมะม่วงกวนนะคะ นี่ส่วนนี้ทั้งแถวเลยนะคะ ก็จะเป็นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ เนี่ยเยอะมากเพื่อนๆค่ะ เนี่ย นู่นยาวไปฝั่งนู้นเลยนะคะ ฝั่งบ่อทางนู้นลิบๆไปเลยนั่นแหละค่ะ เนี่ย อันนี้เขียวเสวยทั้งนั้นเลย ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะรกหน่อยนะคะ แต่เราก็บริหารจัดการไปเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ เข้ามาในสวนวันนี้ก็เพียงมาดูความเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองค่ะ แต่ก็ได้มะม่วงที่ร่วงๆไปบ้างนะคะค่ะไอ้ส่วนต้นนี้นี่เป็นต้นข่อยนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่ ตอนต้นเขาจะเยอะมากเลย ร่มไปหมดเลยนะคะ ร่มกระรกอะค่ะ ตอนนี้ก็เลื่อยเก็บเรียบร้อยก็เลยเหลือโปร่งๆตาละ เราก็จะมองในสวนได้แบบสบายตานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งนะคะ ที่เรามาทำเอาไว้เมื่อวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตอนนี้คุณครูก็ได้มะม่วงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ไปบริหารจัดการต่อนะคะ พอดีเมื่อวานเครื่อง <laughs> ปั่นมะม่วงของคุณครูช็อตค่ะ ก็เลยเอามาซ่อม เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะคะว่าเสร็จหรือยัง ถ้าเสร็จแล้วเราก็จะได้ไปปั่นมะม่วงพร้อมๆกันนะคะ ไว้บริเวณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงโซนนี้ที่คุณครูตัดต้นสะเดากับลูก เป็นต้นเล็กๆ เอาออกหมดแล้ว โล่งแล้วค่ะ นี่ R2E2 นะคะ นี่ อันนี้ก็ชวนจะ ทานได้แล้วนะคะ เอาไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ก่อน เมื่อวันศุกร์คุณครูเด็ดไปแล้วนะคะ เด็ดเอาไปแล้วลูกนึง R2E2 เห็นไหมคะ อันนี้เป็นมะม่วงแดงจักรพรรดินะคะ อันนี้ก็เด็ดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานผลสุกกันนะคะ ค่ะ อันนี้ยังเหลืออยู่ เอาเก็บไว้คาต้นก่อนค่ะเนี่ย เรายังทานไม่หมดนี่ค่ะ น่าทานมากเลย นี่ก็เหมือนกัน นี่เขียวมันใหญ่ ค่ะ ยังเหลืออีกลูกหนึ่งนะคะ เก็บไว้ก่อน แต่คุณครูก็เด็ดเอาไปแล้วหนึ่งลูกนะคะ คุณครูก็เลยวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเคลียร์พื้นที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปทานข้าวก่อนนะคะ เตรียมข้าวมาด้วย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วมั้งเนี่ยประมาณ ทานตรงนี้ดีกว่าเนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็เที่ยงตรงแล้วนะคะ คุณครูก็มาทานข้าวก่อนนะคะ เตรียมเสบียงมาด้วย เพื่อนๆไปทานข้าวในสวนกับคุณครูพร้อมกันเลยนะคะ กับเมนู <laughs> แกงถุงค่ะ ไปดูว่าคุณครูจะทานอะไรนะคะ มื้อเที่ยงทานกันที่สวนนะคะ ง่ายๆ แกงส้มไต้นะคะ เมนูก็คือแกงส้มไต้ค่ะ หรือแกงเหลืองประมาณนี้ค่ะนี่ มาทานด้วยกันเลยนะคะ คุณครูก็เตรียมข้าวมาด้วย แล้วก็พร้อมด้วยไข่ต้มค่ะ ไม่ได้เอาผักมานะคะ ทานแบบตีเปลือยเลย แล้วก็มีนี่ค่ะ มีขนมไข่เอามาทานด้วย เป็นของหวานนะคะ มื้อเที่ยงเรามาทานข้าวที่สวนด้วยกันเลยนะคะ ประเดิมเลยค่ะ แกงส้มไต้ กินกับบรรยากาศ ลมเย็นเย็น วันนี้สงสัย แดดแรงมากเลย แล้วก็อาจจะมีฝนนะคะเนี่ย อร่อย
คุณครูจะขอเพิ่มคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าคลิปนี้จะยาวเกินไป จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการปอกมะม่วงที่ร่วงค่ะ ก็คงจะต้องเอาไปกวนนั่นแหละค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ